สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สามนะ หลังจากที่เราสานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ต่อเส้นกันนะคะ อันนี้ช่วงรอยต่อเนาะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเก็บปลายเส้นนิดนึงก่อนนะคะ เก็บเส้นให้โค้งๆแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่นะ นี่ เก็บปลายเส้นให้โค้งๆนะคะ เพื่อเวลาสอดจะได้สอดเก็บได้ง่ายนะคะ เก็บง่ายอ่าช่วงที่เราสอดเส้นนะคะ อ่าเนี่ยเห็นไหมคะ ช่วงตรงนี้นะคะ จะไป จะไป ทิ่มกับอีกเส้นด้านล่างเห็นไหมคะ ถ้าถ้าไปชนแบบนี้แล้วเส้นก็จะ ฉีกนะคะนี่ เส้นก็จะฉีกขาดแตกได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บให้เขาโค้งๆนิดนึงนะสำหรับมือใหม่หัดสานที่ยังไม่ชินนะคะ ที่ยังเพิ่งหัดทำใหม่เนาะก็จะเก็บแบบนี้ก็จะสอดง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ เส้นก็จะไม่ฉีกนะคะ จากนั้นก็จะมาเก็บกันทีละเส้นนะคะ เราจะเก็บจากเส้นด้านล่างสุดนะคะ ขึ้นมาหาด้านบนเนาะ วิธีการเก็บนะคะ เราก็จะสอดเส้นไปตามช่องเขาแบบนี้เลยนะคะ นี่ สอดเก็บไปเรื่อยๆนะคะ มุมนี้เราจะยังห่างๆอยู่นะ ยังไม่ดึงนะมุมนี้นะคะ เพราะว่าเราเหลือไว้ด้านนี้ น้อยนะคะ เราจะ เก็บไปก่อนสักสองช่องนะคะ แบบนี้อ่านี่ หนึ่งช่องสองช่องแบบนี้นะคะ สอดเก็บไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งสอดเก็บไปลึกนะสอดเก็บไปลึกแล้วจะแน่นดึงยากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสอด ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสองช่อง สำหรับตรงนี้นะที่เส้นที่เราล็อกไว้นะคะ ก็ดึงออกนะคะ เก็บเข้าไปด้านล่างนะคะ ด้านนี้ ด้านนี้จะอยู่ด้านข้างล่างหมดนะคะ ด้านในหมดนี่ด้านนี้ ส่วนด้านนี้นะคะ จะอยู่ข้างบนนะคะนี่ สอดเก็บไปตามช่องของเขาเลยนะคะ เส้นที่หนึ่งด้านนี้ก็เส้นที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็จะสอดสอดสอดขึ้นมาเรื่อยๆนับจากข้างล่างนะคะ ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาหาขอบตะกร้าด้านบนนะคะ อ่ามี บางคนนะคะถามมาว่าเวลาเสร็จแบบนี้แล้วทำไมเส้นนะคะ ไม่เท่ากันนะ นี่ เส้นเขาก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะเพราะว่า ด้านล่างนะคะเส้นด้านล่างจะเหลือยาวนะคะ ส่วนเส้นด้านขอบ ตะกร้าด้านบน จะเหลือสั้นนะคะเพราะว่า ด้านล่างเราจะแคบนะคะแล้วก็จะกว้างๆออกด้านข้างแบบนี้นะคะเป็นทรงแบบนี้ นะคะ หลังจากที่เรา สอดเสร็จเก็บเรียบร้อยนะคะหลายคนก็จะป่องๆช่วงนี้นะ นี่ก็ยังจะป่องๆอยู่เห็นไหม เราจะเก็บด้านข้างก่อนนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งดึงแรงทีเดียวนะ นี่ค่อยๆดึงดึงด้านนี้นะ นี่ ดึงไปทีละเส้นก่อนนะคะเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองเส้นที่สาม สี่ดึงไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ ดึงเก็บไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จัดให้เขาได้ทรง หลังจากนั้นเราดึงด้านนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงด้านบนด้วยนะคะ เราจะไล่ดึงช่วงช่วงตรงกลางก่อนที่เรา ช่วงรอยต่อเส้นนะคะ ช่วงที่เรามาต่อเส้นเนาะ ดึงตรงกลางก่อนแล้วก็ดึงไล่มาเรื่อยๆเลยค่ะ ดึงไล่มาทีละเส้นทีละเส้นนะคะ จนถึงมุมนะคะนี่ ถึงมุมแล้วด้านนี้เสร็จนะคะก็มาด้านนี้ต่อนะคะด้านข้างต่อเลย ก็ดึงดึงมาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะว่าจะยังไม่ชิดนะ ยังไม่แน่น แล้วก็จะดึงด้านนี้ก่อน ดึงด้านนี้ไปเรื่อยๆ นี่ค่ะ จัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจากนั้นก็มาดึงด้านนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้เราจะดึงทั้งข้างนอกและข้างในนะคะพร้อมกันนะคะ นี่เห็นไหม เส้นด้านใน นะคะ มือด้านนอกเราจับเส้นด้านล่างสุดมือด้านในก็เหมือนกันนะคะด้านในก็จับเส้นด้านล่างสุดนะคะแล้วก็ดึงพร้อมกันนะดึงทั้งข้างนอกข้างในพร้อมกันนะคะแบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็ไล่ดึงมาเรื่อยๆนะคะเส้นที่หนึ่งด้านล่างสุดเส้นที่สอง จากนั้นก็มาเส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด เส้นที่เก้า เส้นที่สิบ เส้นที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ใช้สายวัดวัดดูนะคะว่า ทั้งสองด้านเรา เท่ากันหรือยังนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะ วัดจากมุมนะคะ ได้สามสิบเอ็ดนะคะ ด้านนี้ได้สามสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ ด้านนี้ก็ต้องได้สามสิบเอ็ดเหมือนกันนะ วัดดูได้สามสิบเอ็ดไหม นี่ อันนี้จะ ดึงแน่นเกินไปนะคะ อันนี้ได้สามสิบนะคะ จากนั้นเราก็จะขยายออก ถ้าเราดึงแน่นเกินไปนี่ วิธีการ อ่ะทำให้เขาขยับออกก็ดึงแบบนี้นะเห็นไหม เขาก็จะขยับออกแบบนี้ ก็จะห่างๆแบบนี้ ปุ๊บ แล้วค่อยดึงใหม่นะคะ แล้วค่อยทำการดึงใหม่ ดึงเหมือนเดิม ทั้งข้างนอกทั้งข้างใน เหมือนเดิมนะคะ นี่ ก็จะดึงเข้าเรื่อยๆนะคะ จัดเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะคะ จากนั้นก็วัดดูอีกรอบนึงค่ะว่าเท่ากันหรือยัง อ่ะ เท่ากันแล้วนะคะ สามสิบเอ็ด เซนนะคะ จากนั้นเราก็ไล่นะคะ ไล่เก็บเส้นด้านข้างเลยนะคะ พอเก็บเส้นด้านข้างเสร็จแล้วเราก็จะทำการ ตัดลวดนะคะ เราจะใส่ขอบลวดนะสำหรับตะกร้าฝาปิดนะ เราจะไล่เก็บไปแบบนี้ ไล่เก็บมาเรื่อยๆ จากนั้นก็ทำการตัดนะคะ เก็บปลายเส้นนะคะ นี่ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ ตัดปลายเส้น ตัดแล้วเราก็เก็บซ่อนเข้าไปด้านในนะคะ นี่ ซ่อนเข้าไปแบบนี้นะคะ ซ่อนปลายเส้นไว้นะคะ อันนี้เหลือสั้นก็เราก็จะตัดไปเลยเนาะ ชัดไหม นี่นะคะ อันนี้เราสอดมาสั้นเกินไปเนาะ เราก็จะตัดเก็บเลยค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อย